ลีอกเดดแนวทางไว้แล้วมาแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับผมถ้าเม่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับนอกจอกวดที่แล้วเข้าเต็มขอบคุณมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ